เดี๋ยวเออว่าเราก็ลกลกกันมั่งเดี๋ยวก็ว่าบดมั่งลกกันมั่งอะไรประมาณนั้นวะ เออ แรงพนันเป็นเออไม่ได้พูดได้ยินวันนี้ อันดื้อเห็นในกูมาจริงแกกูตื้อวัดเรามาอยู่วัดเราอยู่ด้วยความมีความสุขเราอยู่ด้วยกันพึงประกาศได้ไงก็ใช่ไหม จัดจริงเห็นในมึงอยากจี้ไปตรงอื่นนะน้องอ้อยใจนี่มันอย่างเด็กแรงถึงมึงมันแก่แล้ว แก่แล้วมึงก็แก่ไหมมึงรู้เปล่ากูแก่แต่ว่าเก้าไม่แก่อ๋อคนเราอันอาจจะแก่เรายังมาได้กันเต็มที่ผมนะ แต่ว่าลดลมดูกูสมบูรณ์ ถ้าเคยได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่ใช่รักเลยใช่เพราะพี่ต้องจะเน้นนักแต่เดี๋ยวไอ้จึกจักกับปูนปูน เดี๋ยวเร่งกูยังแข็งมันปูนนั่นแหละกูจะปูนปูนในตึงตานี่ อย่างนี้ ผมไม่กลัวเลยกว่าป้ากูเตะว่าข้าวนี่กันนะกูหลายความไม่จับหลอกก็ ใช่เป็นเพื่อเตะว่าได้ข้าวในกันนะกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าว ล่ามจ้าว่าปนี้ตะลุงต้องถ้าตึงอยากให้หน้าข้าวสดใสตึงต้องใจครีมใช้ครีมเออกูเป็นเซอร์ครีมตาหน้าข้าวเสร็จแล้วปอดตาคืนนั้นกูนอนนะแกนะปัดลมกับไม้กวยก็ดับร้อนกว่าป้าตึงนอนไรหัวปลานมอน ยกขึ้นเลยว่าเจ้าครีมเต็นหน้าได้ประโยชน์เหมือนว่ามันข้าวฟรีทั้งวันเลยอันอื้อเห็นหน้าอย่างดำปีอยู่เลยว่าครีมประโยชน์แต่ว่าแม่ตา คืนเจือได้มึง ไอ้มึงเจอเจ๊น้อยครีมตาหน้าข้าวกูเจอเจ๊เย็น แต่นั่นก็เจ๊เย็น เจ๊ก็เพื่อแรเจ๊ก็ก้าหยิบที่จะบ้งที่มีพนักงานเจ้าเจ้าหนังอยู่เจ๊ก็ตื้นอยากเย็นอยากไม่เป็นมันตีเด็ก ก็อยากอะไรก็โตมันก็อยากเจรุ่มเจรุ่ม ฮันบ่อยากจีดูแล้วแหละโต เจรุ่มมัน พ่อพ่อก็ตั้งเป็นให้มาโยวัด ทีนี้อ้อยใจได้มันเรียนศึกษาวิชาค่ะเอออันแรกตรงมีไว้สักคนในวัดที่คุณไหนเลือกไว้สักคนแต่พอใจได้ กับท่านอาจารย์ผมจะก็ บอกท่านอาจารย์ไปคิดว่าผมนี่อยากจะก็คุยกับน้องสาวนี้เป็นการต้นตัวเพื่อเราจะได้สัมพันธไมตรีที่ดี การเป็นน้องสาวนี้มาอยู่ในวัดเรายังไม่ได้เลยกันตี ก็อ้อยใจตื่นจะคุยกับเขาไหม
คุยได้จ้ะ
เอองั้นไปคุยจะได้รู้จักกันมั้งนะจิตรวมอาจารย์
ค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
เออสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรกับน้องอ้อยใจ ตามปลือแกปินน้องออกหน่อย
น้องชื่ออ้อยใจไงล่ะ
น้องเจอใจใช่ไหมน้อง
ค่ะคุณชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อทอง
ชื่อทอง
ครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
ตู้ตัวไทย ว้าวไอ้ตัวมู วักจิมจะไม่ตัดเลย
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้เรื่องก็น้อง
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไร
ไม่แก่ไปติงน้องเอ้ยนี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่แก้วรักเธอครับ ระวังนะ นามกุลกันมาเบี้ยนกูแต่งอะไรไปกูดื้น นามกุลเปรตเลยเก็บเปรตเปรตตัวนี้ตัว คนเรามันต้องไว้กันนั่งเลย รู้ไหมว่าปลาบองนี่ก็ชอบใช่ไหม บองเคยหรือที่ชอบบองอ้างกูชอบ กูสู้ก็กินบองวัวกันไปใหญ่ลำนะกูรอมต้องรู้กันดูจากเตะได้ใช่ไหม กูจับกูต้นได้แล้วกูปักที่ปตะวัน
ชื่อทอง
กับชื่อทอง
คนนอน
ไปเจอแก้ว
ค่ะ
ครับ
คนหลังชื่ออะไรจ๊ะ
ผมคนจีนมันจะบูบ้านเรา ว้าว
คุณนี่จีนเลยจ๊ะ
กับคนจีน
ชื่ออะไรอ่ะ
หวังแกงเหลือ เจอเงาก้องก็นี่
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
หวังแกงเหลือ
มาจากไหน
เมืองตุงยัง มาแต่เมืองตุงยัง ร้อยคืน
ทีนี้พี่โถนี่บ้านเดิมอยู่ที่ไหนจ๊ะ
กับบ้านเดิมผมเอ็ดบ้านเดิมจริงๆแล้วเอ็ดอยู่ติดสุราษฎร์
สุราษฎร์
ครับ
นี่ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนั้น
มาไปได้เมียนอยู่ตรงกลาง
อ๋อ อยู่สุราษฎร์
กับอยู่สุราษฎร์เพื่อนตะมันอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลสุราษฎร์
โรงพยาบาลที่ไหนอะ
เอ็ดโรงพยาบาลยืนปิด
อะไรนะคะ
โรงพยาบาลยืนปิด เลยลาโรงพยาบาลยืนปิดนะข้ามเตียนะ ข้ามเตีย ขึ้นรถไปบอกว่าไปโรงพยาบาลยืนปิด